กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับซึ่งในวันนี้นะก็แน่นอนเลยนะครับผมมาสุ่มทางด้านของวงแหวนคู่สายน้องหกปีก SP นั่นเองซึ่งที่ผมต้องการเนี่ยจะเป็นทางด้านของ ไอ วี นะถ้าปียิ่งเยอะได้ก็ยิ่งดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้แถมมาได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าการันตีอยู่ที่หกเก้าเก้าใช่ไหมโอ้โห ถามจริงพี่แบบจะกะจะให้ขายไตแบบมาสุ่มตัวนี้เลยเหรอ <laughs> อย่างเยอะนะครับผมแล้วก็จะมีแพ็กเก็บเซตของจูชิงเนี่ยสามเก้าเก้านะครับผมโอเคไม่รู้ว่าจะถึงไหมในวันพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ถึงหรอก <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมอาจจะมีทางด้านของ stream ใหม่ที่กำลังจะเปิดอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะโซแลนมาสเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละเออถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา stream ในวันพรุ่งนี้ให้ดูกันละกันเนาะก็จะเป็นแนวเอ่อ สอง ดี นะครับผมน่ารักตะมุตะมิมาตีกันนั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันดีกว่าเนาะแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ พี เอ วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปรับรองว่าเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันอย่างแน่นอนนะครับผมทางร้านเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund เลยเพราะฉะนั้นก็ไปใช้บริการได้นะที่ลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคนะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาดูก่อนนะผมอันนี้แพ็ครายวันอันนี้เราก็ต้องซื้ออยู่แล้วเอาประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาซื้อทางด้านของตรงนี้ต่อเนาะไม่รู้ว่าผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยขออนุญาตเช็คก่อนมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับผมซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยอ่ะเป็นแพ็คที่ประหยัดประหยัดนะครับผมออกมาได้ไหม <laughs> เอาจริงๆนะกิจตัวนี้แม่งไม่ต้องหวังเลยนะครับผมแทบจะไม่ออกก่อนเลยนะสำหรับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปการันตีกันใช่ไหมล่ะโอ้โห rate มึงเท่าไหร่เนี่ย อ่ะนะครับผมขอให้ออกเป็นวงแหวนคู่สายก็แล้วกันเนาะไม่ต้องลบมากก็เป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้นไปสามชิ้นไม่มีอะไรสี่ชิ้นห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดบอกเลยว่าเกลือกว่าทุกรอบเอาจริงเกลือกว่าทุกรอบเลยอ่ะ จริงๆมันควรจะออกอะนะเดี๋ยวไม่ต้องนับแล้วเปิดเรื่อยๆ โอ้โหเอาจริงๆมีการันตีนะเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะการันตีที่สี่สิบมันถึงจะออกของดีอ่ะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวโอ้โหตั้งนานอ่ะกว่าจะออกแบบโอ้โห rate เหี้ยมาก <laughs> rate เหี้ยกว่าเดิมเยอะเลยปกติแม่งจะออกแบบของดีๆแล้วอ่ะอย่างเช่นพวกตาเทพดงเทพดาวแต่อันนี้คือ อะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมวงแหวนมันไม่ออกวะมันการันตีอ๋อเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะครับผมดูผิดโอเคนะครับผมได้ไปต่ออยู่ โอ้โห เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยใครอยากให้ผมเกลือนี่เกลือสมใจเลยดูดิดูสภาพโอ้โหทุเรศ <laughs> ทุเรศแบบสุดๆอ่ะตู้นี้อ่ะแบบตู้ขยะเลยก็ว่าได้โอ้โหโอ้โหดูดิ ดูดิ อ่ะนี่จะการันตีเจ็ดสิบแล้วเนี่ยวงแหวนใกล้จะออกแล้วคือโอเคเนี่ยการันตีเป๊ะๆนะครับผม โอ้โหอะไรอ่ะ เอาดี พี่แกเกลือจัดมากเลยอ่ะสำหรับตู้นี้อะไรอ่ะมันก็ไม่ได้มีขยะมากขนาดนั้นนะจริงๆมันมีตัวนี้ตัวนี้โอ้โหออกได้หมดเลยอ่ะแต่ไม่ออกชิคเค เกลือแบบอืมไม่ต้องหวังแล้วคลิปนี้เอาแบบจบนะครับผมจบเลยอ่ะกดรัวๆโอเคนะครับผมออกมาก่อนไหม ไอ วี ใช่ออกมาก่อนนะครับผมถือว่าดีโอ้โห นึกว่าจะเกลือแบบตายแตกซะแล้วยังยังยังไปต่อไปต่อโอเคนะครับผมไปซื้อเพิ่ม <laughs> โคตรเกลือเลยไหนอยากดูดิว่ามันซื้อได้เท่าไหร่อ่าแลกเปลี่ยนใช่ไหมอยู่ตรงไหนอ่ะอ่าแพ็คแพ็คแพ็คตรงนี้ซื้อได้เท่าไหร่อ่ะ สองพัน อ่ะเจ็ดสิบสี่นะครับผมอ่าซื้อแม่งหมดจบจบไปเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติมซื้อใหม่อีกอ่ารับตัวนี้ด้วยนะครับผมมาอีกร้อยหนึ่งน่าจะได้การันตีไอ วงตรงกลางอยู่นะครับผมโอเครับไป <laughs> นะครับผมปั๊บไปต่อครับ อีกร้อยกว่าอันปึ๊บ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 อือหือ แล้วพี่แกเอาจัดมากเลยอะ <laughs> อะไรวะ เพิ่งเคยสุ่มแบบเกลือขนาดนี้ดูเพิ่งออกมันออกมันก็ไม่คุ้มอะไรกดไปตั้งร้อยอันดูมันได้อะไรขึ้นมาโอ้โห ไม่ออกโอ้โห โอ้โหระบบการันตีจัดเลย <laughs> นี่ผมจะได้การันตี ไอ วี อีกแล้วเนี่ยดูทรงนี่กดไปเยอะแล้วเดี๋ยวก็ออกนะครับผมปั๊บปั๊บอ่ะยังไม่ออกอีกโอเคได้จิตมาโหตั้งนานกว่าจะได้จิตโอเคอันนี้การันตีแล้วแหละกดเยอะขนาดนี้โอเคจิตมาเรื่อยๆจริงๆจิตผมพอนะมีเกินแล้ว <laughs> ไม่ต้องออกมาก็ได้อึ๊บอึ๊บโอ้โหกระดูกขามาอืมหลังๆเริ่มออกดีถือว่าดีเฮ้ยใช้ได้อยู่ ออกมาอยู่ ไม่ตอนแรกทำไมมันไม่ออกเลยวะ <laughs> ออกมาดีๆหน่อยกระดูกขาได้ไหม <laughs> อึ๊บอึ๊บโอ้โหตาเทพดาวได้อยู่มา กว่าจะออกนะเนี่ยโอ้โหมันจะไม่มีแต้มลัคกี้ตีบวกอยู่แล้วโอ้โหวงแหวนคู่สายการันตีไปแล้วมั้งเนี่ย น่าจะการันตีนะครับผมกดถึงสองร้อยครั้งแล้วโอเคแพ็คเลือกเทพดาวอีกอึ๊บอึ๊บโอเค เละเทะ <laughs> ดูจิตหกปีกดิตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณจิตเก้านะยังไม่ได้ตีเพิ่มแต่ผมมีขนาดนี้แล้วอะ <laughs> นั่นแหละสามารถตีเป็นจิตสิบได้แล้วก็มีเหลือเฟือด้วยซ้ำอะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของ โอ อาร์ อีกครับผมมันยังมีอีกไหมโอเคเอาเป็นประมาณนี้แล้วก็มาเปิดต่ออีกสี่สิบนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกไหมปึ๊บปึ๊บโอ้โห เออมันเป็นเกลือขนาดนี้ว่าแบบโอ้โห ไอ วี มานะครับผมไม่รู้ว่าการันตีหรือเปล่ากดมาเยอะแล้วด้วยโอเคจิตมาอีกแล้วมาทำไมเนี่ยจิตหลังๆมาดี <laughs> จิตนี้ก็เป็นได้แค่ขยะตอนเนี้ยไม่ได้ใช้อ่ะอึ๊บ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  อึ๊บโอเคหมดตูดนะครับผมโอ้โห ให้มันได้อย่างนี้สิมีอีกสักสิบอัน <laughs> น่าจะได้ฟิวชั่นไอ้จูชิงอยู่นะอืมไม่มีคำว่าออกก่อนบอกเลย <laughs> เห็นในกลุ่มโพสต์อยู่ใส่สุ่มไปห้าห้าไอ้ห้าร้อยกว่าห้าพันอะไรล่ะเออเอามาดูก่อนดิมี lucky เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้นะครับผมก็หกสิบใช่ไหม ตัวนี้จะการันตีแล้วโอ้โหก็อีกเป็นร้อยเลยนะไม่ใช่น้อยๆอันนี้วงแหวนคู่สาย ไอ วี ออกหมดแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็กระดูกเชียร์เสียสองร้อยแปดสิบเอ็ดครั้งไม่เอาอยู่แล้วแม่งเยอะเกินนะไปแลกของกันดีกว่าทุกคนเราก็จะเลือกเป็นวงแหวนคู่สาย ไอ วี เยอะๆเลย เดี๋ยวมันต้องปลดเท่าไหร่อ่ะดูได้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเล็งก่อนตรงนี้ใช้คนนกหนึ่งร้อยนะครับผมอ่ามีตั๋วด้วยนี่แหละจะได้ฟาร์มตั๋วไว้ก่อนอึ๊บโอเคแล้วได้ไหมอ่าได้เลยนะครับผมแล้วก็แลกไป ไอ วี ใช่ไหมอ่า ไอ วี วงที่ สี่ ยังไงอ่ะอ๋อมันแลกได้สองทับสามโอ้โหมันมันต้องพรุ่งนี้อีกว่ะอ่าเราเราน่าจะได้อยู่แหละมันถึง สองแสนไหมเนี่ยในขออนุญาตแบบเอาไปลองดูก่อนนะ
我已率先摘取神奇的会。
ไอ วี ผมขอเลือกแบบนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวนะมันมีเขตแดน ยังไงเราก็ทำ สองแสน ไม่ต้องเลือกหรอกมั้ง <laughs> โอเคกดเลือกมาปั๊บอ๋อแล้วมันเลือกได้อีกใช่ไหมน่าจะอยู่ในวงแหวนโอเคอยู่นี่นะครับผมแล้วก็มี crit rate เอ ที เค crit damage เออเราเอาอะไรดีอะ เราเล่นคู่กับนิ่งหลงควรจะ boost เป็น เอ ที เค นะเอาเป็นวงแหวน เอ ที เค crit damage ก็อยากเก็บไว้อะ <laughs> อันไหนก็ดีทั้งนั้นเดี๋ยวจริงๆใส่ เอ ที เค หรือว่า crit damage ก็ก็ได้ทั้งคู่แหละนะครับผมเอาเป็นลังเลว่ะเอาเป็น crit damage ดีไหมเนี่ยแต่ว่าลงหลงมัน boost เอ ที เค อ่ะ เอา เอ ที เค ก็แล้วกันนะครับผมยังไงมันก็ damage ทั้งคู่แหละแต่ผมคิดว่ามันน่าจะขาดอยู่อีกประมาณสองวงนะครับผมน่าจะไม่ถึง สองแสน แต่ไม่เป็นไรเหลือพรุ่งนี้อีกนะครับผมทำคงทำ quest ก็น่าจะแลกได้อยู่นะ อ่ะปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาตีดู ทะลวงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครคิดจะทำ สองแสน เราก็ไม่ต้องกังวลนะเลือกอันไหนไปก็ได้เพราะถ้าเกิดว่าเราทำ สองแสน มันก็จะครบพอดีนะครับผมก็จะเป็นทั้งไอ้ passive มันก็จะเกิดผลลัพธ์ หนึ่งแสน ทั้งคู่นะครับผมไปเรากดไปดีกว่า ฮึบ หนึ่งแสน แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ ห้าหมื่น ใช่ไหม สองหมื่นห้าพัน โอเคแล้วก็ ห้าหมื่น ฮึบไปอ่ะแล้วก็เท่าไหร่เฮ้ย สองแสน เอาครบแล้วเหรอเอายังนะครับผมขาดอีกอันเดียวโอ้โหขาดอีกอันเดียวเองอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย สองแสน เลยโอเคครบแล้วนะครับผมถ้าได้ตรงนี้อีกก็เป็น สองแสน เฮ้ยถือว่าดีนะครับผมไม่ได้เยอะนะเอาจริงผมเสียอยู่เมื่อวานนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่วะ สองสามพัน ก็เอาผมตีให้เลย หกพัน นะครับผมถ้าเกิดว่าใครซื้อแบบประหยัดประหยัดนะครับผมตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สามนะครับผมซื้อแพ็คไอตัวสองร้อยเก้าสิบแปดเพื่อประหยัดที่สุดอะซื้อมาประมาณสักสามวันเออนี้ผมมีเติมแพ็คด้วยนะครับผมมันก็เลยประหยัดขึ้นมาอีกเนาะแล้วก็ขาดอีกหนึ่งวงเองนะครับผมก็จะครบ สองแสน ก็ถือว่าดีนะครับผมมาตามล่าเป็นแค่วงแหวนเท่านั้น <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกระดูกกันดีกว่าเพราะว่าผมไอคลิปที่แล้วเนี่ยไม่ได้อธิบายเรื่องกระดูกเนาะสำหรับกระดูกนะครับผมเป็นข้อดีมากๆเลยตามปกติเนี่ยฟิวชั่นมันจะมีอยู่ประมาณสองแบบหนึ่งเลยคือการฟิวชั่นแบบว่าอ่าเป็น passive แยกกันนะครับผม passive แยกกันคือยังไงเดี๋ยวกดให้ดูดีกว่านะครับผมถ้ามันเป็น
我已率先摘。
passive แยกกันมันก็จะเหมือนพวกกระดูกอ่าเก่าๆนะครับผมทัวบะหยุนเห็นไหมใช่บอกว่าอ่าใช่นะครับผมเห็นไหมว่ามันมี passive ปกตินะครับผมสี่ดาวหกดาวแล้วก็จะมีแยกแบบนี้หรืออาจจะเป็น passive แบบรวมนะครับผมแบบใหม่ก็คือแบบเชลเลนเซียตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวให้กดให้ดูมันจะมีอยู่ประมาณสองแบบนะครับผมอันนี้คือเปลี่ยน
我已率先。
passive ไปเลยถึงแม้ว่าฟิวชั่นไปแล้วนะ ฟิวชั่นไปแล้วนะครับผมแต่ passive เนี่ยมันเหมือนกับไม่ได้ฟิวชั่นเลยเนาะนั่นแหละคือข้อดีของกระดูกวิญญาณชิ้นนี้ครับถือว่าแจ่มแมวแจวเรือเลยอันนี้ก็เพิ่มค่าเสียสติได้ถึงสองชั้นนะครับผมแล้วก็ไม่เสียค่าเสียสติด้วยอันนี้ผมไม่รู้ว่าใช้ได้ทุกดอกหรือเปล่าแต่จริงๆค่าเสียสติมันก็ไม่หายอยู่แล้วแหละ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปสี่ดาวครับเมื่อเปิดเขตแดนทูตสวรรค์นางฟ้าเชียร์เลื่อนเสียเนี่ยจะใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งหรือ skill วิญญาณที่แปดฟรีสามครั้งเอออันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับห้าดาว crit ของนางฟ้าเชียร์เลื่อนเสียเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยได้มา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ต้องปั้นเลยอะ <laughs> ทุกครั้งที่ใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งหรือ skill วิญญาณที่แปด crit จะลดลงถาวร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้าใช่เหรอจะลดลงถาวรโอเคพร้อมกับอัปเกรดพลังโจมตีกระตุ้นได้สูงสุดถึงสิบครั้งอ้าวมันต่างกันตรงไหนวะ <laughs> สรุปมันไม่ใช่ข้อเสียเลยนะคือมันได้ crit มานะครับผมแล้วมันก็มาแปลงเอามาเป็นโจมตีทีหลังโอเคก็ ดีทุกคนดี <laughs> ไอ้กระดูกดีอยู่นะหกดาวนะครับผมในแสงราตรีศักดิ์สิทธิ์ในระหว่างเขตแดนให้ตีประมาณสามครั้งเนาะและเชลเซียเนี่ยก็จะได้รับและทีนี้เชลเซียจะแปลงสถานะควบคุมและ damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้นถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยกระดูกแบบดีเวอร์อะดีเวอร์สัสๆเลยตีกระดูกคือแบบโคตรที่จะดี <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดนะครับผมอ่ะยังจะมีอีกใช่ไหมนั่นคือ กระดูกจูชิงนะครับผมเออผมก็ดูก่อนดีกว่าเผื่อได้เอาอ่ะสำหรับกระดูกจูชิงอันนี้มันอ้าวอ๋อกระดูกตัวเก่านะครับผมนึกว่ากระดูกฟิวชั่นโอเคก็ผ่านนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากแต่กระดูกเชียร์เลื่อนเสียนี่โกงชิบหายเลยนะตอนแรกผมคิดว่ามันมันไม่เท่าไหร่แต่แบบหนึ่งดาวก็ได้ใช้นะครับผมสี่ดาวก็ได้ใช้แล้วก็ไม่ใช่นะครับผม <laughs> เอาใหม่ดาวไหนได้ใช้บ้างวะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมหนึ่งดาวได้ใช้สี่ดาวได้ใช้ไหมก็ถือว่าได้ใช้แต่ไม่ได้ดีเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับผมเหมาะสำหรับ พี วี พี มากกว่าแล้วก็ห้าดาวได้ใช้ไหมอันนี้ได้ใช้นะครับผมหกดาวก็ได้ใช้โอ้โหเอาจริงๆตั้งแต่หนึ่งดาวถึงหกดาวเนี่ยแม่งได้ใช้ทุกอันเลยนะโอ้โหแม่งจะโกงไปไหนกระดูกฟิวชั่นสมแล้วก็เป็นหกเก้าเก้า <laughs> แต่จริงๆผมไม่มีครับผมโอ้โหนะเดี๋ยวก็จะเกณฑ์ทหารด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมไปเติมเกมกับร้านเติมเกม PowerPay นะครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch one two three four กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง